สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวการ์ด Evolution Iris ที่เกมเศรษฐีเซิร์ฟเกาหลีนะ การ์ดนี้นะครับบางคนเขาก็เรียก Elite กันนะ ใครสะดวกแบบไหนก็เรียกแบบนั้นนะครับ ผมเนี่ย เรียกว่า Iris ละกันนะ การ์ดนี้นะครับผมเนี่ยสุ่มหมดไปประมาณหมื่นกว่าเพชรปิดได้เฉย <laughs> ส่วนในดีหลักเนี่ยน่าจะรวมเอานะ ไม่เสี่ยงสุ่มนะครับผมไปเราไปดูความสามารถของ ไอริสกันนะ ความสามารถที่หนึ่งนะครับ เมื่อฉันก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ 90 เปอร์อัญเชิญผีเสื้อนะ ถ้าเราไปตกผีเสื้อนะ เราก็จะสุ่มเรียกฝ่ายตรงข้ามมาที่เรา1คนนะครับผม อีกหนึ่งความสามารถนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ 60 เปอร์ปิดผนึกล็อกตัวฝ่ายตรงข้าม ถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับถูกเอฟเฟกต์นี้เข้าไปจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยวาร์ปไม่ได้2 turn นะครับผม มาตอนนี้ความสามารถที่2นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของตัวเองก็จะมีโอกาสนะครับ 65 เปอร์ เราจะสร้างนะครับเอฟเฟกต์ผีเสื้อบนพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดเอฟเฟกต์ผีเสื้อบนพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันก็คล้ายกับเกล็ดหิมะของคีมุนนั่นเองนะครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามไปตกผีเสื้อ ที่เมืองของเขานะ เขาก็จะถูกยกเลิกความสามารถนั่นเองนะครับผม ส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะ ป้องกันการเผาเงินนะครับ 65 เปอร์นะครับผม ไอเทมนำโชค Evolution ของน้องนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ 90 เปอร์ tackle ฝ่ายตรงข้ามนะ สามารถเลือกไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังภายในระยะ 6 ช่องได้นะ เมื่อไปถึงนะครับ เราก่อสร้างตรงพื้นที่ว่าง มันก็จะอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คให้เรานะ อีกหนึ่งความสามารถนะครับที่มีอยู่ในนี้นะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับติดเอฟเฟกต์หัวกะโหลกเนี่ยจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยชาร์จโล่ไม่ได้3 turn นะครับผม เซตที่มันจะเล่นก็มีนะครับ จี้แรกนะกุหลาบเปอร์เซีย จี้นี้นะครับมีชาร์จโล่ทอง มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย มีป้องกันการขังคุกนะ จี้ที่2นะครับหมวกหุ่นกระบอกมีป้องกันการบังคับย้าย แล้วก็ตรงพื้นที่ของตัวเองก็จะมีโอกาสนะครับ 60 เปอร์สาบฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเป็นหุ่นกระบอก ส่วนจี้ที่3นะโดนวาร์ปในประเทศนะ ทุกการทอยของฉันก็จะมีโอกาสนะครับเลือกไปข้างหน้าหรือไปข้างหลัง เมื่อเลือกแล้วเราสามารถวาร์ปไปในระยะที่เราทอยได้นะครับ แล้วก็มีเนเทศให้2ครั้งนะ ส่วนจี้สุดท้ายนะครับ อุปกรณ์เขียนแบบเรือวาร์ปนะจี้นี้ก็เป็นแปลนก่อสร้างนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ไอริสกับเซตนี้มันจะเป็นยังไงนะครับผม เราไปเล่นในลีกกันเลยนะไปนะครับผม เอาดานนี้แหละ มา
주사에 던질 순서를 정합니다.
เจอกับ เดทเนาะ
턴이에요. 제일 먼저 시작하세 요.
ของผมเนี่ย ยังไม่ได้ทำ costume นะครับ ทำแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ปิด เพชรไม่พอเพชรไม่พอ ว้าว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 โอ้ยเดทยังโหดเลย มีการวิกไหมเนี่ย ขอดูก่อนนะอ๋อมีการวิกด้วยนะ
더블 10.
แปนติดนะ เมื่อตกพื้นที่ของฉันใช่ไหมก็ tackle ฝ่ายตรงข้ามนะเลือกไปข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับ6ช่องนะ ผมมาตรงนี้แล้วกันปั๊บ พอไปถึงจุดหมายนะเราก็ อัปเกรดเป็น landmark เลยเมื่อเราก่อสร้างนะ ยังไม่ชาร์จโล่นะว้าวว้าวว้าว <laughs> อ้าวไม่เบิ้ลเฉย warp ดีไหม warp เลยละกันนะปั๊บ เคลื่อนย้ายไปในแถวไม่ชาร์จโล่ด้วยโดนเด็ดอัดแล้วมั้งเนี่ย นี่เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะก็ <laughs> ก็ tackle นั่นแหละนะ ปั๊บ ยังไงเดทห่อไหมเนี่ย เดทไม่ห่อนะถอยสิบกลับหลังไปทีนึง แม่ กุหลาบเปอร์เซียผม <laughs> ไม่ชาร์จโล่ทองเลย จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ยถอยสิไปนะ ยังไงไม่กัน
방어 카드 를 사용 하세요.
ไม่กัน ไม่กันสามหุ่นเลกาด้วยใช้การ์ดไปก่อน
방 어 카드 사용.
ยังไงเนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับ โดนบังคับจ่ายเงินนะ กู้ดีไหมอ่ะกู้ ยังไงเพื่อน
My turn.
ไม่มีอะไรนะ <laughs> โดนสาปเป็นหุ่นเลกาด้วยผมจะทำไงดีเนี่ย ถอย7ได้ไหม คือทับเบิลน่ะ
7.
เบิ้ล12ใช่ไหมไปลงเอฟเฟกต์นี่ตายนะเอ้ยไม่มีเงินนะ ไม่มีเงินไม่มีเงินบินไม่ได้
더블
ถอย12มา
12.
ยังไงอัดเดี๋ยว
들이 무너지질 않네.
<laughs> น้อง โอ้เปอร์เซียซูเปอร์ชิวไม่กันอันนี้เลยไม่กัน debuff เลยนะ มา เจอกับ
주사에 던질 순서 를 정 합니 다.
ยุนลังนะ
두 번째 차례네요.
ยุนลังนี่ bot ป่ะเนี่ย น่าจะ bot ละมั้ง น่าจะ bot นะครับ ไปแล้ว
12.
ง่าย รอดูรอดู <laughs> ยุนลังเอ้ยยังไงเพื่อน ยังไง ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราจะ ถอยกลับหลังไหม ถอยกลับหลังได้นะ
12.
ชิบีชิบีคืออะไรเนี่ย เลือกโดนนะครับเลือกโดนเดี๋ยวเราจะ มาตรงนี้ปั๊บ แหวนติดนะ นี่ tackle ก่อนไหม tackle เลยนะครับ tackle เลย ตึ๊ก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 นี่นะครับติดหัวกะโหลกไปแล้วอย่างเงี้ยเขาจะชาร์โล่ไม่ได้นะครับ3 turn มับ แล้วก็บังคับย้ายมาใช่ไหมนี่เขาเสียหมวกไปนะครับ เราไม่เห็นอะไรมั่งเนี่ย <laughs> ไม่กล้าเบิ้ลสองอ่ะกลัวหลุดนะ
12.
ไม่สร้างนี่เหรอ ไม่สร้างผีเสื้อเหรอ นี่นะมาตกพื้นที่ของตัวเองใช่ไหม tackle เอ้ย tackle ดีอยู่90 เปอร์เนี่ย ฟับอ๋อนี่ติดตั้ง ชื่ออะไรนะผีเสื้อเหรอ
9.
<laughs> ใช่ปะ ทำไมไม่เห็นเหมือนผีเสื้อเลยเนี่ยติดตั้งดอกไม้ปะติดตั้งดอกไอริสปะเนี่ยตามชื่อมันปะ ยังไง ปั๊บ อะ เกิดอะไรขึ้นเรียกนะเรียกนะครับเรียก ตกพื้นที่ที่มีดอกไอริสเนี่ยก็จะเรียกนะ ยังไง แล้วก็ tackle นะ tackle ปั๊บ โอ้ล็อกตัวนะครับล็อกตัวนี่ตกพื้นที่ของฉัน60 เปอร์ล็อกตัวโอ้เก่งเลยเก่งกับบอทเนี่ย <laughs> ยอมไหมเพื่อน ยอมนะครับ มา
주사위 던질 순 서를 정합니다.
เจอกับ
턴이에 요.
บอทอีกเหรอ
제일 먼저 시작하세요.
น่าจะบอทละมั้งเนี่ย ว้า ดีจังแฮะ <laughs> บ้านก็ ผมข้ามไปเลยแล้วกันนะ มาเจอกับ
주사위 던질 순서를 정합니다.
แชมมินนะครับผม
턴이에요. 제일 먼저 시작하 세요.
ว้า เราที่ถอยก่อนนะโอ้ยแชมมินโหดไปไหนเนี่ย ว้าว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  ไว้บอไว้บอ ไปชาร์จโลหน่อย ปั๊บ มาแล้วนะครับมาแล้วดอกไอริสนะครับ
더블 2.
ตอนที่ผมอ่าน skill ผมบอกว่ามันอัญเชิญ ผีเสื้อใช่ไหมไม่ใช่นะ <laughs> มันต้องอัญเชิญไอริสดิเนี่ยอัญเชิญดอกไอริสนะแล้วก็ ไปข้างหน้าเนาะไปข้างหน้า ไปไหนดีนะเอามาตรงนี้แล้วกันปั๊บ tackle tackle นะ tackle ปั๊บ ปั๊บ ฟาบไว้ฟาบไว้ มับ โดน ปั๊บมา tackle นะครับ tackle 90 เปอร์ติดดีอยู่ 90 เปอร์เนาะ ปั๊บโอ้โหโดนกปีติดโดนรัว ยังไงแชมิน แชมินไม่ไปข้างหน้านะ ว้าวว้าวว้าว90 เปอร์ไม่ไปข้างหน้า <laughs> สวยชิบหาย เอา stop วางนะมาแล้วเผาเงินไปทีนึง ดูดด้วย ยังไงเนี่ย เสียหมวกไปแล้ว1 ครั้งนะ ใช้โดนปกป้องเลยนะ ยังไงจ้าไงจ้า ปั๊บการเผาเงินนะครับการเผาเงินนะ แล้วก็ดูดไปทีนึง นี่เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของตัวเองก็ สร้างเอฟเฟกต์ผีเสื้อนะ ยกเลิกไหมยกเลิกไหมมับไปทีนึงสามหมื่นก็บอกนะเอ้าไม่ยกเลิกเฉยเลย65 70 เปอร์70 เปอร์ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตกตรงผีเสื้อเนี่ยจะมีโอกาส70 เปอร์ยกเลิก skill นะแต่ว่าเขาไม่ยกเลิกอ่ะ เอ้ยการ์ดบินดีครับอย่างนี้
방어 카드 사용.
เรียกเอ้ยดูดไหมเนี่ย เอาไม่ดูดเหรอเอาเรียกนะครับเรียก เท่าไหร่เนี่ย ตังพอกู้ไหมโอ้100,000เลยอ่ะกู้ เราได้ทอยใช่ไหมเราได้ทอย เราอยากจะ tackle เขาอะ เขาไม่ได้เอาเนเทศมา กู้100,000เลยเนี่ย เบิ้ลนะครับเบิ้ลเดี๋ยว warp ลง warp ลงเนี่ยดอกไอริสของเราเนี่ยมับเรียกทีนึง tackle หน่อยปะล่ะ เดี๋ยวนะ มานี้ได้ไหม ปั๊บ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 นี่ติดหัวกะโหลกแล้วชาร์จโล่ไม่ได้3 turn ปั๊บบังคับได้ไหม ยัง <laughs> เดี๋ยวเราจะ warp นะ ยังไง เรียกไหมมับก็ไป เรียกไหมเรียกไหมเรียกนะ ปั๊บ ไม่ยกเว้นหรอ ไม่ยกเว้นนะ70ตัดการไหมเนี่ย สบายสบายแล้วก็ tackle นะ tackle ไป เมืองนี้แล้วกันปั๊บไปดีนึงเอาเป็นหุ่นกระบอกบังคับมานะบังคับมา จิ้มจึ๊กหน่อยไหม พอไหมเนี่ยพอจ่ายไหมเนี่ย เมืองแพงที่จะทำให้เขาอันนี้เหรอโอ้ยล้มละลายเลยทุกคน <laughs> โอ้ยแพงขนาดนี้เลยเหรอ มา เจอกับ
주사위 던질 순서를 정합 니다.
แชมมินนะครับผม แชมมิน
선이에 요.
แท้ไหมเนี่ย
제일 먼저 시작하세요.
คนเล่นบ้านหรือว่าบอทโอ้คนเล่นนะเอาเรื่องเลย โอ้ย ฮิตทุกบ้านทุกเมืองนะ นี่ โดนซุปเปอร์การ์ด ที่ถูกปลุกนะ ปั๊บ
더블
จะรอดไหมเนาะ <laughs> ชาร์โลชาร์โลไม่เกี่ยวกับการ์ดนะนี่จี้นะ เดี๋ยวเราจะเบิ้ลไว้ก่อนเบิ้ลเพื่อจะชาร์จโล่
12
วาร์ปไหมวาร์ปซะหน่อยเนาะ วาร์ปซะหน่อยวาร์ปซะหน่อยปั๊บ แม่ ได้ของไม่ดีเลยนะ <laughs> ปั๊บ tackle นะครับ tackle ไปแล้วปั๊บ105ไปก่อนนะ วาร์ปไม่ได้นะเดี๋ยวโดนใบแดง เดี๋ยวโดนใบแดง ดีป่ะตรงเนี้ย ไม่มีอะไรแปนไม่ติดนะ ไปข้างหน้าไหมไปนะครับไปข้างหน้า ปั๊บ นี่เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของตัวเองนะก็จะสร้างเอฟเฟกต์ผีเสื้อนะมาแล้วโอ้โห การเผาเงินไหม การเผาเงินนะ โดนอะไรเข้าไปบ้างเนี่ย
12
ยังไงไม่วาร์ปนะยกเลิกไหมยกเลิกเถอะ ยกเลิกไป ยกเลิกเห็นไหมทุกคนเนี่ยเขาเบิ้ลมาก็ยกเลิกเนาะ เดี๋ยวเราจะ ถอยกลับหลังไปก่อน
12
มีวาร์ป มา ว่าไงสาบไหมนี่นะกันหุ่นไลกานะครับกันหุ่นกันหุ่นกระบอก tackle ไหมเนี่ยเอ้าแปนสปริงกลับเมือง แปนสปริงกลับเมือง <coughs> เอ้ยถ้าแปนสปริงกลับเมืองมันไม่ tackle หรอไม่ไปแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะถอย ถอยกับหลังแล้วกันแล้วจะ warp
12
warp ซะหน่อย warp ซะหน่อย ฟับ ฟับเอ๊ะโดนผมหายไปไหน <laughs> สาบไหมเอาสาบคุณก็บอกนะ เขาไม่มี costume เนาะถ้าเขาไม่มี costume เขาก็ไม่เนเทศใช่ไหมยังไง ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ปั๊บ ก่อสร้าง landmark ก่อสร้าง landmark ดูเขาปีก็ติดนะ ถอย5ได้ไหม5ลูก5ได้อยู่ ยังไง เรียกนะครับเรียก ปั๊บยกเว้นไหมเนี่ย มีดอกไอริสนะไม่ยกเว้นหรือเปล่า การบินนะ อ่ะยกเว้นเอายกเว้นนี่หว่า <laughs> ล็อกตัวทุกคนล็อกตัวโอ้ยล็อกตัวไปแล้วนะ warp ไม่ได้ละ warp ไม่ได้ warp ไม่ได้
더블 2
แต่เรียกเหมือนเดิมจะไหมเรียกนะ เสียโคมไปชั้นหนึ่งนะ stop วางนะ ระเบิดลงไหมเนี่ยกดระเบิดมาด้วยนะ การเผาเงินนะครับการเผาเงิน จะโดนเรียกแล้วมั้งเราเนี่ย ยังไง
더블
เฮ้ยเขาทำลายผีเสื้อเราด้วยนะ ผีเสื้อขึ้นนะ บังคับเผาเงินเอ้ย การเผาเงินนะครับอันนี้ความสามารถของการ์ดนะการเผาเงินเนี่ย เอา ยังไงเพื่อน ถอยตีกับหลังมาทีนึง ยังไงเรียกไหมเนี่ย อัดเรียกนะติดหมวกนะเผาเงินไหมเอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย <laughs> เดี๋ยวเราจะ เบิ้ลนะ warp ดีไหม warp เลยเนาะ สาบไหมนี่นะเป็นหุ่นกระบอกไหมเนี่ยเพื่อน ไม่เป็นนะโอ้โหเสียงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เสียง นี่นะนี่นะบังคับมานะครับบังคับมา อ๋อตกไอเนี้ยดอกไอริสมันเรียกนะ ตอน tackle น่ะ เฮ้ยโอ้ยังแพงเลย3 ปีเลยนะ ว้าว เอาเรื่องเลยเนี่ย เจอกับแชมิน
주사위 던진 순서를 정합 니 다.
อีกแล้วนะครับ
선이에 요.
โอ้โหได้ถอยก่อนด้วย
주문받고 시 작하세요.
ได้ถอยก่อน มีการวิกไหมเนี่ย อยากจบ <laughs> อยากจบอันนี้เหลือเกินอยากจบวิกเหลือเกินดูก่อนมีการวิกเปล่า ผมมีการวิก95 เปอร์ด้วยโอ้ จบวิกไม่ได้แล้วทุกคน ไป ไหวบ่ไหวบ่ เราไม่วาบปั๊บ มับ ไม่มีอะไร ชาร์จโล่อยู่นะจากจี้นะ
더블 2.
ปั๊บ <coughs> ยังไงโอ้โหแปดไม่ติดเลยนะ ถอย7ได้อยู่ โอ้ยโดนมาช้าไปอ่ะ โดนมาช้าไป เธอมาช้ารู้หรือเปล่า อ้าว tackle นะครับ tackle ไปไหนดีนะ ไป <laughs> ไหนดีนะ มาแถวนี้ละกันปั๊บแล้วก็สร้าง landmark นะ ปั๊บ อ้าวไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้าแชมิน หลุมดำวาง ยังไงเนี่ยระเบิดปลาวะเนี่ย เอ้าไม่ปลาระเบิดโอ้โห <laughs> หมดอีเวนต์แล้วไม่อวยกับเพื่อน warp นะ รีบ warp เลยเพื่อนเอ้าแปนไม่ติดอีก ยังไง ใบแดงนะ warp เปล่า warp ไปเลย Let's go warp ไปเลยอ้าว warp นะครับ warp พลาดแล้ว <laughs> bot ปะเนี่ยไม่ bot นะทุกคน เบิ้ลสองได้ไหมทำไงจะเบิ้ลสองได้ เบิ้ลลูกเบิ้ลสองไปก่อนนะ ยังไม่ warp ยังไม่ warp ปั๊บ เอ้า คืออะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยผมไม่ได้ตั้งใจเปลี่ยนโดนเลย มา tackle ก่อน tackle ก่อน tackle ก่อน ฟับ โคมหายนะ ยังไงไม่มีอะไรโอ้ยเผาเงินไหม เผาเงินกันไหมหรือจะคุมเต๋าดีกดใช้คุมเต๋าไว้ก่อน เดี๋ยวนะเบิ้ลไหม <laughs> เบิ้ลไหมเนี่ยเอาเบิ้ลอยู่นะ warp สิเราจะ warp เราจะ warp ปั๊บ เอาโดน ยังไง ปั๊บอ้าวยังไง เรียกเลยเฮ้ย <laughs> โอ้ยเขามีหมวกไม่ใช่เหรอ หมวกก็กันไม่ได้เหรอ เรียกนะครับเรียกยกเว้น อ้าวไปสักไกลเลยล็อกตัวนะครับล็อกตัว ล็อกตัวเขาก็จะ warp ไม่ได้แล้วเอ้ยเราจะไปไงดีเนี่ย ไปสักไกลเลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวกดใช้ก่อนกดใช้ก่อน อย่างน้อยก็จะได้มี อะไรไว้ป้องกันตัว ไม่ warp นะครับไม่ warp มาไปแถวปั๊บแปนติดไหม แปนไม่ติดนะ ไปข้างหน้าไหมเนี่ย เอ้าไม่ไปนะไม่ไปข้างหน้า ยกเลิกไหมมับก็ไปอ้าวยกเลิก skill นะครับโอ้ย โคตรดีอ่ะ <laughs> บอกได้คำเดียวว่าโคตรดีอ่ะ skill ยกเลิกเนี่ย เอ้าวืด เดี๋ยวนะลงแท่นก่อนไหม ปั๊บ เก็บคืออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> ยังไงเสียดายนะไป tackle ไม่ถึงไปสักไกลเลย ไปเรียกแล้วกันเนาะ มาเรียกไหมมับไปทีนึงติดโล่นะครับติดโล่ เอาไงเพื่อน ดักไหมเนี่ยเอาไม่ดักนะไม่ใช่ดัก <laughs> เอาแล้วเขาไม่เบิ้ลเหมือนกันนะ มีโล่นะครับมีโล่ เขามีโล่นะ ยังไงเนี่ย มาแล้วเผาเงินไหมเนี่ยเผาเงินได้ไหมเนี่ย ทำไงจะเบิ้ลสองได้เนี่ย ทำอย่างไรจะเบิ้ลสองได้เบิ้ลสองกับหลังได้ไหม มาใกล้ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเถอะ landmark เราปะเนี่ย landmark เราจะมับไปทีนึงเกิดอะไรขึ้น เอ้ย tackle นะ tackle นะครับ tackle ปั๊บเรียกไหม อัดเรียกเลยเอ้ยหมวกก็ไม่กันเรียกนะทุกคน ล้มละลายเลยโอ้เมืองโคตรแพง อุ้ยเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยทำเล่นไปเนี่ย เนาะ เหมือนจะโหดอยู่นะ ว้าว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 เนี่ยถ้าทำ costume ให้มันนะ costume มีสองแบบนะครับมี เวอร์ชั่นที่1กับเวอร์ชันที่2นะเวอร์ชันที่1เนี่ยป้องกันการเชิญจากบัตรเชิญหรือการเรียกตัวแบบ แชมินอ่ะมันจะการเรียกตัวแล้วก็มีการเรียกอัญเชิญด้วยเรียกอัญเชิญของเจนัสพวกมันบอลอะไรอย่างเงี้ยนะส่วน costume ที่2เนี่ยเริ่ม turn นะครับเริ่ม turn ก็จะมีโอกาสนะครับ70 เปอร์เหาะไปสร้าง landmark ตรงพื้นที่ว่างหรือเลือกกลับเมืองของตัวเองได้อุ้ยแจ๋วเลยนะ ถ้ามี costume มันก็น่าจะเก่งขึ้นนะอ่ะใครสนใจการ์ดนี้นะก็ ไปตามหากันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย